สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม arcana tactics อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครใน meta ของเกมนี้กันนะครับว่ามีตัวอะไรที่ใช้ผ่านในด่าน PVE พวกนี้บ้างนะครับผมว่ามันจะเป็นตัวที่ติด meta เพราะฉะนั้นมันก็จะโกงอยู่แล้วนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับผม จะเป็นในส่วนของตัว Defender นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสายแท้งนะครับผมมี damage จุดนิดหน่อยเนาะแล้วก็ของที่จะใส่ให้มันจะเป็นพวกเอ่อเพิ่ม เอช พี หรือป้องกันนะครับ นี่นะ อันนี้ผมใส่ของผิดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวสายแท้งนะครับ มี damage เสริมอยู่นิดหน่อยนะครับ skill ของมันคือจะเป็นตัวแท้งแล้วก็เป็นตัว buff นะครับ skill แรกเมื่อมีพวกพวกทุกหนึ่งตัวในระยะ หนึ่งจุดห้า ช่องจะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ skill ที่สองจะรับความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทนพรรคพวกที่อยู่ใกล้ที่สุดในระยะ หนึ่งจุดห้า ช่อง ก็คือสามารถแทงให้เพื่อนได้นะครับผม แล้วก็อาจจะเพิ่มพลังป้องกันด้วยเนาะ จะเป็นตัวแทงที่ดีมากๆนะครับ ในช่วงก่อน wave ที่ สิบ หรือ wave ที่เก้าในพวกนี้นะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ไวท์สมิธอ่า ตัวนี้จะค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับผม ของที่จะใส่ให้น้องนะครับ จะเป็นพวกพลังโจมตีหรือความเร็วโจมตีอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นสายเพิ่ม buff แล้วก็โจมตีนะครับ จะไม่เน้นป้องกันนะ เพราะตัวนี้แทงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ มาดู skill แรกจะเป็น skill buff นะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่ม Attack กายภาพแล้วก็ Attack เวท สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Defense กายภาพกับ Defense เวท หนึ่งร้อย หน่วยให้พรรคพวกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีจะมีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Attack กายภาพ สองร้อยห้าสิบ หน่วยของแก่ศัตรูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสาย buff แล้วก็สายตีอย่างที่บอกนะครับผม ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว heal เป็นสามดาวนะครับผม ก็จะมีอยู่สองตัวที่แนะนำเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวแรกจะเป็น Princess นะ แนะนำว่าให้ใส่ของเป็นพวกเพิ่มพลังชีวิตนะครับ หรือว่าจะเป็นเพิ่มพลังความเร็วการโจมตีก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนนะครับ skill แรกคือเมื่อโจมตีทุกสี่ครั้งจะ heal ให้พรรคพวกทั้งหมดที่มีสัดส่วน เอช พี ต่ำสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค เวท สองร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ skill ต่อไปจะเพิ่ม def กายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองและพรรคพวกทั้งหมดในระยะ สอง ช่องนะครับ จะสามารถเล่นเป็น ในส่วนของเพิ่มความเร็วการโจมตีเพื่อที่จะดึงศักยภาพของ skill แรก ให้มาเยอะที่สุดนะครับ คือจะทำให้สามารถ heal ได้เร็วขึ้นเนาะ หรือว่าจะเพิ่มพลังชีวิตทำให้ อ่าอึด นะครับ สามารถ heal ให้เพื่อนได้เยอะๆเนาะ แต่ผมแนะนำสำหรับผมผมจะใช้เป็น พวกความเร็วการโจมตีนะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่เป็นพวก เอช พี ก็ได้เนาะ ตัวต่อไปนะครับ ที่แนะนำที่ผมจะใช้บ่อยๆนะ ในส่วนของสามดาวก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่รู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ผมใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ Hunter เนาะ เรามาดูกันที่ skill กันก่อนนะครับ ทุก เก้าจุดห้า วินาทีจะสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค กายภาพบวก แปดสิบ หน่วยแก่ศัตรู และทำให้ติด stun นาน หนึ่งจุดเจ็ด วินาทีนะครับ skill ต่อไปจะ เป็นหลังสร้างความโจมหลังโจมตีต่อเนื่อง สี่ ครั้งจะสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค กายภาพบวก สามร้อย หน่วย นะครับผม ตัวนี้ผมแนะนำให้ ใส่เป็นพลังโจมตีหรือความเร็วโจมตีนะครับผม นี่ ผมก็มีไม่ค่อยเยอะนะ ก็สามดาวก็จะหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่สี่ดาวกันนะครับผม สี่ดาว อ่า ตัวแรกเลยที่จะแนะนำจะเป็น Royal Guard นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้งจ๋านะ ไม่สามารถ จะ แบบ ไม่สามารถที่จะตีได้นะ ถึงจะตีได้แต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับผม แล้วเป็นตัวที่ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ไม่เกี่ยว นะ อันแรกเราจะใส่เป็นเพิ่มพลังชีวิตนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสายแท้ง นะ skill แรกคือทุกเก้าวิจะสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค กายภาพแก่ศัตรูแล้วก็ทำให้ stun หนึ่งจุดแปด วินาทีด้วยนะครับ skill ต่อไปเมื่อได้รับการ heal นะครับ จะ heal เอช พี ให้ตัวเอง และพรรคพวกหนึ่งตัวในระยะ หนึ่งจุดหก ช่อง สามร้อยห้าสิบ หน่วย cooldown เก้าวินะครับ ต่อไปจะเป็นทุก แปด วิจะเพิ่ม def กายภาพ สองร้อยห้าสิบ หน่วยนั้น แปด วินะครับ ก็จะเป็นสายแท้งจ๋าๆเลยนะ อันนี้แนะนำให้ ปั้นมาหลังด่านสิบก็ได้นะครับผมหรือปั้นเร็วๆหน่อยก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่มีห้าดาวเป็นตัวแท้งตัวนี้จะดีมากๆนะครับ เพิ่มใส่ในดาบประมาณ สองถึงสาม ตัวนะ สองตัวก็พอแล้วแหละ ตัวต่อไปจะเป็นในส่วนของวาคิลี นะครับ ตัวนี้จะดีมากๆเลย เป็นตัวเป็นตัวสายตีนะครับผม ทุกห้าวินาทีจะ การโจมตีพื้นฐานจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีวงกว้างก็คือ เอ โอ อี นะครับ สร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค เวทศัตรู และศัตรูสองตัวระยะ ศูนย์จุดเก้า ช่องนาน แปด วิ skill ต่อไปจะเป็นทุก แปดจุดเจ็ด วินาทีฟื้นฟู เออหรือ heal ให้ตัวเอง หนึ่งร้อยหกสิบ วิของ เอ ที เค เวท ต่อไปจะเป็นมีโอกาส สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายเวท สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค เวทบวก สองร้อยสิบ หน่วย ตัวนี้จะเป็นตัวสายเวทนะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็น เอ ที เค เวท อ่า อันนี้ผมมีพอดีจะเป็นของห้าดาวนะครับ จะเป็นสายตีเวทนะครับ เอาไว้พวกที่มีพลังโจมตีพลังป้องกันเวทต่ำๆนะครับ ตัวนี้จะดีมากสามารถทะลวงเกาะได้สบายๆเลย นะตัวต่อไปจะเป็นตัวที่ติด meta จะคือลูนาติกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสายขวานะช่วงคือในตอนนี้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ เป็นตัวสายตีนะครับ ตัวที่ทำผมแบกได้เยอะมากๆเลยนะ เรามาดูกันที่ skill กันนะครับ ทุก หก วิจะจะเพิ่มเอ่อ เอ ที เค กายภาพร้อยหน่วย และความเร็ว เอ ที เค ศูนย์จุดสามห้า หน่วย ให้ตัวเองนาน เจ็ด วินะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีพื้นฐานอัตรา critical เพิ่ม เอ ที เค กายภาพให้ตัวเองนาน หกเปอร์เซ็นต์ นาน หก วินะครับ ซ้อนทับได้มากสุด ห้า ครั้งก็คือ จะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็คือจะตีแรงมากๆ แล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีโอกาสที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะ heal เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค กายภาพให้ตัวเอง เรียกได้ว่าตีได้ตีเร็วตีแรงแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวเองได้ด้วย ไม่ไม่แปลกเลยที่จะติด meta นะ ตัวต่อไปจะเป็น Wind Walker ตัวสายธนูธาตุไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกายภาพแนะนำให้ ใส่เป็นพวกกายภาพความเร็วการโจมตีหรือว่าพลังโจมตีกายภาพ skill ก็ เอ้ยเหนื่อย เมื่อโจมตี เจ็ด ครั้งนะครับจะสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค กายภาพบวก หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยแก่ศัตรู โอ้ผมว่าอ่านเอาเองกันดีกว่านะ ผมไม่ไหวแล้ว เหนื่อย ก็จะประมาณนี้นะครับผม สามารถไปดูในเกมได้นะ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของ Exorcist ตัวนี้จะดีมากๆดีเอ่อมากกว่า Lunatic อีกนะสำหรับผม จะเป็นตัวคล้ายๆ Assassin ในเงามืดนะ ถ้าจะไม่ผิดทุกๆ แปด วิจะว้าไปใส่หลังศัตรูนะครับ เดี๋ยวๆๆนี่ ทุกแปดวิจะ teleport นะครับ ไปด้านหลังศัตรู แล้วก็จะมี skill หนึ่งที่ตีโคตรแรงเลยนะครับ แนะนำให้ใส่เป็น พวก เอ ที เค กายภาพนะครับ หรือความเร็วการเคลื่อนที่ก็ได้นะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน นะครับ ตัวต่อไปจะเป็นในส่วนของไมครัว ตัวนี้จะเป็นตัว heal นะครับ จะเป็นตัว heal จ๋าเลยเนาะ ก็คือทุกเก้าวิจะลบล้าง debuff ทั้งหมดออกจากพรรคพวกด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อตีทุกห้าครั้งจะ heal ด้วยเนาะ เราจะเพิ่มพวกพลังป้องกันอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม แนะนำให้ใส่เป็นพวกพลังชีวิตนะครับ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวบิชอป ตัวนี้จะค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เป็นตัว heal ที่ดีที่สุดแล้วมั้งของสี่ดาวนะครับ นี่นะ แต่ผมไม่มีเพราะยังทำมันจะแจกที่ด่านสี่นะครับผม ประมาณสี่ขีดหกมั้งแต่ผมยังทำไม่ผ่าน นะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้นะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Arcane Archer ตัวนี้จะเป็นพวก อืม พวกตีกับเวทนะครับ ตัวนี้จะดีมากๆเอาไว้ทะลวงพวก ป้องกันเวทต่ำๆ แต่ผมไม่มีอยากได้เหมือนกันนะ ต่อไปจะเป็น Fortress นะครับ หรือที่ผมเรียกตลอดก็จะเป็น Fortress นะ จะเป็นในส่วนของเอ่อเพิ่ม def แล้วก็ มีโอกาสแปดเปอร์เซ็นต์ที่จะ heal ให้พีร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับของความเสียหาย แล้วก็จะเป็นสร้างความเสียหายเวท ตัวนี้จะเป็นตัวเวทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสี่ดาว นะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวห้าดาวที่จะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ ตัวห้าดาว แต่ผมแนะนำว่าหลังๆให้มีจะดีกว่านะครับ เพราะว่าหลังๆตัวสี่ดาว รู้สึกว่าจะด้อยมากเลยนะครับ หลังด่านที่เจ็ดด่านไปเนี่ยคือมันจะใช้ตัวสี่ดาวทั้งทีมลำบาก แนะนำให้หาตัวห้าดาว ไว้ แบบปลดล็อกไว้สักห้าตัวหกตัวนะครับ จะดีมาก ตัวแรกเลยจะเป็นตัวที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลยจะเป็น Liberator นะครับ เป็นตัวแทงห้าดาวที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วนะ นี่นะ จะเป็นตัวกายภาพแล้วก็เป็นตัวแทงนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นในส่วนของ Bounty Hunter ตัวนี้ผมแนะนำเลย ถึงจะยังไม่เคยใช้ก็เถอะแต่ดูจาก skill แล้วแล้วก็วิเคราะห์มาแล้วครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะดีมากเลย เป็นตัวสายตีกายภาพเหมาะกับด่านเจ็ดมากเลยนะครับผม แล้วจะเป็นในส่วนของตัว ธาตุเหล็กนะ คือจะตีได้ทุกธาตุเลยหรือเปล่า จะดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้แต่ ค่อนข้างจะใช้ตัวลำบากหน่อย นะครับ ต่อไปจะเป็น ในส่วนของตัวดรากูนอ่า ตัวนี้ดี ดีมาก เป็นตัวกายภาพเหมือนกันนะครับผม พวกตัวกายภาพเนี่ยจะเหมาะในด่านเจ็ดมากๆเลยนะ จะผ่านง่ายมากเลยนะครับผม ต่อไปจะเป็นโซโบ เป็นตัวธาตุไม้ อันนี้เอาไว้ละลายมาก ละลายด่านเจ็ดสุดๆเลย เป็นตัวสายกายภาพนะครับ ต่อไปจะเป็นลอร์ดเมย์ตัวนี้โคตรพ่อโคตรแม่ดีเลยนะ แนะนำให้มีทุก ไอ ดี นะครับ แต่ว่า ไอ ดี นี้ไม่มีไม่เป็นไรนะครับผม เป็นตัวสายเวท คิดว่าน่าจะเป็นตัวห้าดาวที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับสายเวทนะครับผม เอ่อ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ผมจะแนะนำ นะ เอ่อ ผมคิดว่าตัวอื่นยังไม่เด่นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้ามีตัวไหนคิดว่าดีขึ้นมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทีหลังนะครับ ตัวที่ผมแนะนำก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมมารับของเปลี่ยน refresh อะไรพวกนี้ที่ร้านค้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปกันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ